ครับ นี่ผมอยู่ทางเดินระหว่างน้ำตกโกรกอีดกที่จะเดินไปขึ้นรถนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ ผมก็เดินอยู่คนเดียวนะครับผม นะครับสองข้างทางรกมาก ต้นไม้ใหญ่ มีแค่ทางเดินเล็กๆนะครับ ต้องเดินค่อยๆเดินระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะหกล้มลื่นด้วยครับโหปวดขาหมดเลยครับ ไปกับระยะทาง 8 กิโลนะครับ ก่อนจะไปถึงชั้น 7 ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงทางออกนะครับ ผ่านป่านี้ไปก่อน อีกนิดนึงครับ ไม่น่าจะเกิน 1 กิโลครับ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ